ดังนะ ฮะ
ทนายพูดเลย
ทนายไม่พูดเนาะ
ทนายไม่พูดเลยก็ใส่นะใส่เย็บสวัสดีเรายิ้มกันขอบคุณมาก คือเราแยกแยะนะ อยากจะอ่านให้ฟังให้แจ้งสิทธิ์นะคะ ขอให้ท่านไปศาล เพื่อรับ เข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ของท่านตามกฎหมาย
บัญญัติให้ผู้เสียหายมีสิทธิขอรับให้บังคับ จำเลยชดใช้หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สิน อันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของจำเลย ซึ่งไม่ต้องฟ้องเป็นคดีใหม่ ซึ่ง โดยยื่นคำร้องต่อศาลก่อนเริ่มสืบพยาน หรือก่อนศาลวินิจฉัยชี้ขาด ขอให้ท่านแต่งตั้งทนายความเข้ายื่นคำร้องและร่วมประชุมคดีในวันนัดฟ้อง เอกสารที่ส่งมาด้วยลำดับที่สอง ดังนั้นขอให้ท่านไปศาล ในวันนัดดังกล่าวและเพื่อความสะดวก แก่การมาติดต่อ กับศาลขอให้ท่าน
ก็คือให้เราเซ็นได้เลยเพราะว่าทางนู้นพอไปถึงทางนู้นปฏิเสธอยู่แล้ว ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลย อันนี้เจ้าหน้าที่พูดเองนะกุ้งนะ เจ้าหน้าที่มันพูดเองด้วยนะว่าเขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแล้วก็เขาไม่เคยเห็น
ใช่
คำมึงคมมาคำว่าไม่เคย
การยื่นเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน ก็คือผู้ร้องต้อง
วันนี้มาศาล เป็นเรื่องอะไรฮะ
วันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคดีเพิ่มมาค่ะเนื่องจากว่า ตอนที่เราไปย้ายบ้านนะคะย้ายของออกจากเรือนหอนะคะก็คือ มันมีของมีค่านะคะก็คือพระเลี่ยมทองของเจี๊ยบนะคะ3องค์ ในพระเลี่ยมทองก็จะมี เสด็จกรมหลวงชุมพรนะคะรุ่นระเบิด นะคะเลี่ยมทองนะคะองค์ใหญ่แล้วก็เป็น ลูกแก้วหลวงปู่สวง แล้วก็ทิดหมอนพ่อท่านคล้ายนี่จะดังมากทั้ง3องค์เนี่ยมันมีมูลค่านะคะทั้งทางจิตใจเนื่องจากว่าองค์ใหญ่กรมหลวงชุมพรเนี่ยเป็นรุ่นที่นายทหารใหญ่เขาจะได้กันจาก สมเด็จราชินีรัชกาลที่9นะคะก็เป็นพี่ชายเจี๊ยบค่ะพลตรีเกรียงไกรศรีลักษณ์เนี่ยเป็นคนมอบให้มาประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะซึ่งมันเป็นสมบัติส่วนตัวที่เจี๊ยบมีก่อนที่จะสมรส กับฝ่ายชายค่ะ ทีนี้ นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็น หินลูกปัดนะคะ หินลูกปัดธรวดี หินสีคนใต้อะนะคะ
ครับ
ก็จะชอบเล่น แต่ว่าเจี๊ยบได้มาตั้งแต่สมัยที่เจี๊ยบถ่ายปกสตอพลัดถิ่น
ครับ
นะใครที่เป็นแฟนคลับเจี๊ยบหรือจะรู้ว่าปกสตอพลัดถิ่นเจี๊ยบจะใส่หินสีลูกปัดเนี่ยเรียงเส้นตั้งแต่สั้นยาวลงมาเลยนะคะ มันเป็นคอนเซปต์ซึ่งที่เหลือจากนั้นก็จะเป็นพระพิฆเนศจากประเทศอินเดียนะคะที่ฝังพลอย 9 เม็ด นะคะแล้วก็เป็นแหวนของจอมซิลเวอร์นะคะก็คือเป็นตัวเรือนจะเป็นเงิน 100% ค่ะ
ครับ
แล้วก็จะมีเพชรฝังอยู่2วงทำคู่นะคะ รายละเอียดก็จะมีอยู่ใน ใบที่เจี๊ยบไปแจ้งความไว้นะคะว่ามีมูลค่าเท่าไหร่มีอะไรบ้าง รวมเบ็ดเสร็จก็แสนกว่าบาทนะคะ 140,000
คือ กรณีที่เราไปแจ้งความ
ค่ะ
เขาลักทรัพย์นี่หมายความคือเขาเอาไปใช้หรือแบบไหนฮะที่คือ
คืออย่างนี้นะคะเจี๊ยบเนี่ยได้มีแจ้งความจำนงไปแล้วตั้งแต่ก่อนลงบันทึกประจำวันว่าเราจะเข้าไปย้ายของเราออก
อืม ครับ
ทางท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.มาบอมฤตนะคะก็ได้เข้าไปแจ้งกับทางบ้านเขาไว้แล้วว่าวันที่10มกราเจี๊ยบลงบันทึกประจำวันวันที่11ทางฝ่ายหญิงเนี่ยก็คือเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
จะไปย้ายของเขาก็รับทราบทั้งครอบครัวค่ะ
ครับ
ทีนี้พอวันที่เราไปย้ายของเนี่ยก็จะมีทั้งแบบแฟนคลับเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าญาติพี่น้องแม้กระทั่งชาวบ้านในเกาะก็ไปช่วยกันทีนี้เจี๊ยบก็เลยถามถึงของของเจี๊ยบเนี่ยค่ะก็คือเป็นสมบัติส่วนตัวเนี่ยว่าอยู่ที่ไหนเพราะเราจะเอากลับเราจะต้องเอากลับ ก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องนะคะเป็นผู้ชายที่ตอนที่ทำเรือนหอเขาก็ไปทาสีส่วนตัวเขาจะสนิทกันเลย
ครับ
กับฟลุกเนี่ยเราก็เลยเหมือนกับว่าให้เขาไปคุยดีแล้วจะได้ไม่มีแรงปะทะคือมันเป็นครั้งที่แบบเกิดปัญหาใหม่ๆเราก็ กลัวเรื่องอารมณ์กันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามจะแยกอ่ะให้ทุกอย่างมันราบรื่นที่สุด พอน้องชายเขาไปถามเนี่ยเขาก็บอกว่าเขา เอาไปจำนำในวันที่เขาถามนะคะซึ่งก็จะมีคนยืนฟังอยู่ด้วยแต่คนที่คุยคือน้องชายลูกพี่ลูกน้อง
ครับ
คนที่ไปช่วยทาสีเนี่ยค่ะว่าเขาเอาไปจำนำแล้ว แล้วก็เขาจำนำ10,000เดียว แล้วเขาก็โอนเงินที่จำนำ พระเนี่ยมาให้เจี๊ยบนะคะ10,000ถ้าจะเอาก็ให้เอาตังค์มา 5,000 เพื่อที่จะได้ไปไถ่คนละครึ่ง พอน้องชายมาบอกเจี๊ยบเนี่ยเจี๊ยบก็งงอ่ะคือตอนเราแยกกันพระยังอยู่ที่คอคุณเลย วันที่29พฤศจิกา2562เนี่ย คือคุณยังใส่สร้อยที่มีพระของเราอยู่ แล้วก็ตั้งแต่แยกกันเนี่ยจนเกิดเหตุเนี่ย มีแต่ทางเจี๊ยบนะคะที่โอนเงินไปให้ 2,000 ตอนที่เป็นข่าวจำได้ไหมคะเรื่องค่าน้ำมันทีนี้
ครับ
ในบัญชีเจี๊ยบไม่เคยมีเงินจากฟลุกอยู่แล้วระยะเวลาจากตรงจุดนั้นก็เกิดเป็นความโมโหค่ะว่า งั้นก็ให้เอาใบจำนำมา แล้วก็ เอารายละเอียดมาทั้งหมด ปรากฏว่าเขาไม่ให้
อืม
จนกระทั่งเราย้ายของเสร็จนะคะเรากลับไปดูทีนี้ มันไม่ได้หายแค่พระที่อยู่ในคอละ มันมีทั้งหินสีหินลูกปัด
อืม
เทอร์คอยของที่มันมีมูลค่าทั้งทางจิตใจแล้วก็ทางตลาดนะคะที่เจี๊ยบอธิบายไปเบื้องต้นนะคะ พอเรามานั่งคิดแล้วโอ้โหมัน หมดเลยอะ
อืม
ทั้ง <laughs> คือมันเหมือนหมดเลยอะค่ะแล้วมันเป็นของของเจี๊ยบที่มันมีอยู่ก่อนหน้านั้นมันไม่ได้เป็นสินสมรสนะคะเจี๊ยบให้เกียรตินะคะว่าถ้าเป็นสินสมรสเนี่ยโอเคเราก็ต้องมาเคลียร์กันใช่ไหมคะแต่นี่มันเป็นของที่เจี๊ยบมีอยู่ตั้งแต่แรก
อืม มัน
มันก็เลย เข้าแจ้งความอะค่ะเพราะว่าโทรคุยเคลียร์อะไรขอใบจำนำหรือพอติดต่อกลับไปอีกครั้งคือไม่รับไม่คุยแล้ว
มัน อืม
เหมือนพูดตั้งไว้แล้วก็หายไปเลย
คือ
โดยที่ไม่ได้คุยกับเจี๊ยบก็จริงเจี๊ยบก็ให้น้องชายโทรไปอีกเขาก็บอกผมไม่มีสัญญาณพี่
อืม อืม
อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ
คือวันนี้เรามาศาลนี่เจอ
เจอค่ะแต่ก็ไม่ได้คุยกัน
ไม่ได้คุยกันนะแล้ว
ค่ะเขามากับทนายนะคะ
เขาว่าไงเกี่ยวกับคดีนี้
เขาก็คือเขามาก่อนนะคะ
ปฏิเสธหรือว่ายังไง
เขาปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเลยเขา
อืม
คือพอไปถึงเนี่ย ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกเราเลยว่าเขาขอต่อสู้ แล้วก็ขอแบบปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
อืม
และเขาไม่เคยเห็นสิ่งของเหล่านี้
อืม
ค่ะ
นั่นคือคดี
เขาบอกกับเจ้าหน้าที่และเจ้าหน้าที่ก็พูด
อืมแล้ว แล้วคิดรู้สึกยังไงเกี่ยวกับภาพหลุดของฝ่ายชายกับหญิงคนใหม่ฮะ
ก็ คือหนูพ้นจุดมันไม่ใช่เรื่องแบบ อกหักแล้วค่ะมันเป็นเรื่องของ
อืม
ยังไงอะคือ ไม่รู้เขาทำได้ยังไงนะคะคือเจี๊ยบก็ยังคิดว่าแบบ ตามกฎหมายตอนนี้เขากับเจี๊ยบยังคงเป็นสามีภรรยากันนะคะ
ครับ
คือ ศาลจะต้องเป็นผู้ตัดสินค่ะว่า เราตกลงที่จะหย่ากันแล้วนะคะทำหนังสือที่จะหย่ากันแล้วเพื่อที่จะตัดปัญหาเรื่องฟ้องหย่าแต่เราทำหนังสือที่ต่างฝ่ายต่างพร้อมจะหย่า แต่ยังคงเป็นสามีภรรยากันตามกฎหมายและคุณยังอยู่ในช่วงที่เป็นเรื่องเป็นความอยู่
อืม
นะคะเจี๊ยบก็ไม่เข้าใจว่า เขาเกิดเหตุอย่างนี้ไปได้ยังไงคือส่วนตัว มันเห็นแล้วมันก็รู้สึกเหมือนกับว่าแบบ โอ้โหคือ
แสดงทุกวันนี้ก็ยังคบหากันอยู่ใช่ไหมไปหาสู่กันอยู่
เขา ก็มันตอบไปหมดแล้วค่ะ
อืม
ทุกคนเห็นหมดแล้วใช่ไหมคะ
อืม
มันตอบโจทย์ไปหมดแล้วค่ะซึ่งในคำเบิกความเนี่ยที่เขาพูดเนี่ย มันย้อนแย้งไปหมดคือหนูพ้นจุดนั้นจริงๆขอให้ทุกคนเชื่อว่าเจี๊ยบเข้มแข็งแล้ว
อืม
แล้วก็ เจี๊ยบไม่อยากจะ พูด ทำร้ายกันอยู่แล้วเพราะว่าเราทุกอย่างตอนนี้มันต้องระวัง
อืม
นะคะเจี๊ยบแค่รู้สึกว่าเห็นไหมคะทุกคนเห็นไหมคะว่า
อืม
วันหนึ่งอ่ะมันก็จะค่อยๆปรากฏเองแล้วมันมาจากเท่าที่รู้นะคะในข่าวก็คือมันเหมือนกับเขาโพสต์เอง
อืม
ตัวเรานี่มัวแต่หาอยู่หรือมีแต่คนส่งมาให้ถูกไหมคะ
ครับ
แต่กลายเป็นว่า เขาทำลงไป เอง
แล้วในฐานะที่อยู่วงการบันเทิงตอนนี้แฟนคลับ มีกระแสตอบรับจากเราอย่างไรบ้างครับ
ก็มันก็เหมือนกับเป็นการลุกฮือขึ้นมาอีกรอบอะค่ะ
อืม
พอเป็นข่าวเรื่องที่เป็นภาพหลุดเนี่ย
อืม
ทุกคนก็ลุกฮือขึ้นมาอีกประมาณว่าจริงๆมันกำลังเงียบแล้ว
อืมคือเห็นใจเรา
เนื่องจาก ค่ะคือมันกำลังเงียบแล้วเพราะว่าการต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยมันต้องใช้เวลาถูกไหมคะพี่
อืม
ทีนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเราก็ดำเนินชีวิตปกติค่ะทำงานปกตินู่นนี่นั่นแต่พอมันเกิดเหตุอย่างเงี้ยคนก็เหมือนกับ เจี๊ยบใช้คำว่าสงสารเจี๊ยบได้เลยนะเพราะว่าทุกคนใช้คำแบบเห็นใจเนี่ยเห็นใจแล้วก็แบบ โอ้โหมันเกิด ขึ้นมาแบบนี้พี่เจี๊ยบจะเป็นยังไงอีกอะไรเงี้ยก็ขอให้บอกว่าเจี๊ยบเข้มแข็งนะคะ มันพ้นจุด อกหักหรือเสียใจมันไม่ใช่แล้วค่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องที่ต้อง เห็นไหมคะว่าทุกคนเห็นเหมือนเจี๊ยบทุกคน เห็นการกระทำหรือเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาพร้อมๆกัน เจี๊ยบก็เลยจะต้องมันไม่ใช่แค่เรื่องคดีแพ่งแล้วมันไปถึงเรื่องนี้ด้วยจริงๆใจเจี๊ยบไปอยู่ในเรื่องนี้นะคะเรื่องคดีลักทรัพย์อาญาเพราะว่าเจี๊ยบรู้สึกแบบ
อืม อืม
ทุกคนรู้อะค่ะครอบครัวเราก็รู้ว่า เจี๊ยบห้ามตลอดนะคะว่าอย่าเอาไปใส่เจี๊ยบกลัวหายอะไรแบบเนี้ย เขาก็จะประมาณเหมือนกับว่าแหมผัวเมียกันอะ มันก็เหมือนกับว่าเราอย่างงกอะไรประมาณนี้นะพี่เนาะแต่เรากลัวหายจริงๆเพราะมันเป็นของมีค่าทั้งทางจิตใจ แล้วก็มีมูลค่าจริงๆ ทีนี้พอมันมาเกิดเหตุแบบนี้เราใจเรามาอยู่เรื่องนี้นะคะเพราะวันนี้หนูต้องมาศาลเรื่องนี้ถูกป่ะกลายเป็นเอาอยู่ดีๆเปี้ยง เปี้ยงลงมาเรื่องภาพคู่หวานแหวว
คือยังไงก็ยืนยันว่าไม่สามารถกลับไปเหมือนเดิมได้ใช่ไหม
โอ้มันเป็นไปไม่ได้เลยพี่มัน หนูว่ามันมีแต่หนักไปหน้าค่ะภาษาใต้นะหนักไปหน้าแล้ว
อืม ครับ
นะคะ เขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้คิดรู้สึกอะไรเลยอ่ะหนูมองนะเขาไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเขาไม่ได้เครียดอ่ะหนูคิดว่านะเขาไม่ได้เครียดเลยแล้วก็เขาก็มีความสุขดีซึ่งแบบ
อืม
เขาก็ทำให้เขาคงอยากให้ทุกคนเห็นว่าเขามีความสุขแต่นั่นคือสิ่งที่มันไม่เหมาะสม
ครับ
นะคะแล้วก็ขอบคุณค่ะคืออย่างน้อยทุกคนได้เห็นเหมือนเจี๊ยบ
อืม
ทุกคนได้ มันตอบโจทย์ไปหมดแล้วอะค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเจี๊ยบก็เลยกลายเป็นมีสองเรื่องที่คิดหนึ่ง คดีวันนี้นะคะเรื่อง ศาลที่มาแจ้งสิทธิ์นะคะ กับเรื่องที่สองที่เราไม่นึกเลยก็คือเรื่องที่เขาหลุดภาพคู่ออกมาเอง ขอบคุณค่ะ <laughs> ขอบคุณจริงๆ